ก็ขอถวายความเคารพพระราชพรหมจริยคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระครูวาปีจันทคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ขอถวายความเคารพมายังเจ้าคณะพระสังฆาธิการพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีอายุพรรษา และเพื่อนสหธรรมิก ขอแสดงความชื่นชมยินดีมายังพระนิสิตนักศึกษา ที่ได้เข้ามาศึกษายัง วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดทุกหลักสูตร ด้วยความชื่นชมและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับผมหรือว่าอาตมาภาพ พระมหานำเกียรติวิสุทโธ อาจารย์พิเศษหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับว่าในปีการศึกษา 2565 นี้ ก็ได้เปิดรับสมัคร นักศึกษาที่จะเข้ามาศึกษายังหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนาซึ่งเป็นรุ่นที่ 2รุ่นแรกนั้นเราได้ เปิดไปแล้วครับว่า สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอนุมัติหลักสูตร แล้วก็เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ให้แก่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดในวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 หลังจากนั้นก็ได้ เปิดการเรียนการสอนนะครับในรุ่นที่ 1 นั้นก็ มีผู้เข้ามาสมัคร และก็ให้ความสนใจถึง 75 รูปคนนะครับ ถือว่า แล้วก็เป็นมีทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ที่ให้ความสนใจ นะ แล้วก็เข้ามาสมัคร ถึง 75 รูปคน นะ ในรุ่นที่ 2 นี้ก็ได้เปิดรับสมัครนะครับ ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ก็ หนึ่งก็เพื่อ พัฒนาบุคลากร ทางพระพุทธศาสนาให้มีความรู้ความเข้าใจ ในหลักการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา 2ก็เพื่อส่งเสริมบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ให้มีทักษะด้านการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา 3ก็เพื่อส่งเสริมบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ให้สามารถเผยแผ่การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในสังคมได้ คุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะเข้ามาศึกษาในหลักสูตรนี้ อันหนึ่งก็คือเป็นพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร หรือครูสอนวิชาพระพุทธศาสนา ที่มีคุณวุฒินักธรรมชั้นเอก หรือธรรมศึกษาชั้นเอก หรือ2เป็นคฤหัสถ์ ที่สำเร็จ การศึกษา ธรรมศึกษาชั้นเอก 3เป็นคฤหัสถ์ที่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับ ของรัฐหรือเทียบเท่า 4เป็นผู้ที่คณะกรรมการ บริหารหลักสูตรอนุมัติให้ ศึกษาเป็นกรณีพิเศษนะครับอย่างเช่นไวยาวัจกร ผู้นำชุมชน จะเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ว่าเป็นอสม.สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีส่วนจังหวัดก็ดี หรือผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาสมัคร ศึกษาในหลักสูตรนี้ได้นะครับ เมื่อเรียนจบแล้วก็จะได้รับวุฒิเทียบเท่ากับม.6 สำหรับผู้ที่ใช้วุฒินักธรรมชั้นเอก มาศึกษา หรือผู้ที่ จบการศึกษาในระดับมัธยมต้น เมื่อเข้ามาศึกษาก็จะได้รับวุฒิเทียบเท่ากับม.6 สามารถที่จะเข้าศึกษาต่อ ปริญญาตรีได้ นะครับก็ได้เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่ วันนี้จนไปถึงวันที่30มิถุนายน ครับเป็นถึงสิ้นเดือน อันฉันก็ขอความเมตตาอนุเคราะห์จากเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ให้กับ พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ว่าผู้นำชุมชน ผู้ที่มีความสนใจ ให้ได้เข้ามาศึกษาอย่างหลักสูตรนี้ หลักสูตรนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นการสืบทอด อายุของพระพุทธศาสนานะครับถือว่าพระเณรเราได้ศึกษาในเรื่องของบาลีนักธรรม กันจบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีภาคปฏิบัตินะ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนาจึงเป็นหลักสูตรที่ เป็นการต่อยอดนะ และก็เป็นการตอบโจทย์ ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของปริยัติ ปริยัติก็เป็นการศึกษาเล่าเรียน บาลีนักธรรม เรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็หลักการปฏิบัติต่างๆ เหมือนการศึกษาแผนที่ นะว่าเราจะเดินทางไปยังไงหรือว่าแนวการสอน ของพระพุทธเจ้าท่านมีแนวการสอนอย่างไร แต่ถ้าหากยังไม่ได้ปฏิบัติก็คือจะเป็นเพียงแค่ มีความรู้แค่ว่าเป็นปริยัติเท่านั้น แต่ถ้าได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็จะมีความ ครบทั้ง3ก็คือ ได้ปริยัติ แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท นะครับมีความ ครบบริบูรณ์ ฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ได้มาศึกษากันนะครับเพราะว่าการศึกษาตรงนี้เป็นการเหมือนกับเป็นการต่อยอด เป็นอายุของพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นหัวใจของพระศาสนานะครับ โดยเฉพาะหลักของวิปัสสนาเนี่ย การที่พระพุทธเจ้าท่านได้เข้าถึงธรรมะบรรลุธรรมก็เพราะการเจริญวิปัสสนา วิปัสสนาจึงเป็นหัวใจหรือว่าเป็นอายุของพระพุทธศาสนา จึงขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไปยัง เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเรา อุบาสกอุบาสิกาหรือว่าเป็นผู้นำชุมชน ผู้ที่สนใจนะครับได้ มีโอกาสได้เข้าศึกษาตรงนี้นะครับ ได้ทั้งบุญได้กุศล ได้ทั้งความรู้ แล้วก็เป็นผู้ที่ สืบต่อหรือว่าสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา นั่นคือการได้ปฏิบัติคือเป็นการปฏิบัติบูชา ฉะนั้นก็ ขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ